สวัสดีแฟนแฟนหญิงชายแรงใจขอบคุณเหลือเกิน ที่มอบให้เพชรลำเพลิน ที่มอบให้เพชรลำเพลิน
สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญเที่ยวงานบุญกฐินที่วัดบ้านตลาดไทรตำบลตลาดไทรอำเภอปะทาย จังหวัดนครราชสีมา ช่วงกลางคืน พบกับหมอลำเพชรลำเพลินโฉมใหม่ หมอลำดังคณะใหญ่ ทีมงาน สองร้อย กว่าชีวิต รำเรื่องสังวาสลำเพลิน นำทีมโดยพรพิรดี เจ้าของผลงานเพลง น้อยใจไม่ยาก แฟนเก่าสารคาม บ๊อบป๋าจักเทือ ราชินีชาวดิน พร้อมนางเอกสาวหนูบน สุวิมล น้องไฮปนัดดา พระเอกเต้อัธชัย เจ้าของผลงานเพลง กราบพ่อแหล่ลูกแพ้รักและทีมงานตลกอีกมากมาย พร้อมนักแสดงเต็มเวที ระบบแสงสีเสียงตระการตา อย่าลืมอย่าพลาด วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจอกันแน่นอน ที่สนามลานเพลิน ข้างวัดบ้านตลาดไทรตำบลตลาดไทรอำเภอปะทาย ไปม่วนนำกันซอดแจ้งเด้อพี่น้อง
สวัสดีแฟนแฟนหญิงชาย